สวัสดีครับวันนี้ผมมีปั๊มน้ำแรงดันสูงมารีวิวแนะนำลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มน้ำแรงดันสูงขนาดท่อ 1 นิ้วนะครับ ท่อน้ำเข้าน้ำออก 1 นิ้วนะครับ สามารถดูดบ่อนะครับ หรือดูดน้ำประปา น้ำประปาใครนะครับที่ไม่แรงนะครับ ที่ไหลเข้าบ้านไม่แรง เอาตัวนี้ไปช่วยได้เลยนะครับ ต่อท่อน้ำมา 1 นิ้ว น้ำออก 1 นิ้ว ไปโหลดเป็น 6 หุนหรือ 4 หุนก็ได้ครับ น้ำในบ้านท่านก็จะแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวยี่ห้อของ ไฮเทคนะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติสินค้าคุณภาพเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานของเทคโนโลยีเยอรมนีเลยนะครับ ตัวนี้ รับประกันตัวสินค้าให้ 6 เดือนนะครับ มีปัญหาส่งมาที่ร้านได้เลยนะครับ มาดู ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ยี่ห้อจะเป็นยี่ห้อของไฮเทคนะครับ ใช้กับปลั๊กไฟบ้านนะครับ ไฟบ้าน 220 โวลต์ เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกำลังมอเตอร์นะครับ 900 วัตต์นะครับ ดูดลึกได้สามารถดูดลึกได้ 9 เมตรนะครับ ส่งขึ้นที่สูงได้ 32 เมตรนะครับ ส่งไกลได้ 100 เมตรนะครับ ตัวนี้ อัตราการไหลของน้ำนะครับ 34 ลิตรต่อนาทีนะครับ น้ำเข้าน้ำออกก็คือท่อ 1 นิ้วนะครับ มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ด้านหลังจะมีพัดลม ระบายความร้อนให้นะครับ จะมี ครีบระบายความร้อนนะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีใบพัดทองเหลืองอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนเวลาไปใช้งานนะครับ น้ำเข้าน้ำออกนะครับ สวิตช์ออโต้ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะแถมให้ก็จะมีฟุตวาล์วนะครับ ฟุตวาล์วพร้อมข้อต่อ จะเป็นฐานรองให้นะครับ ตัวนี้นะครับในราคา 1,290 บาทนะครับ ราคานี้ฟรีค่าจัดส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ มาดูตัวที่ผม ต่อไว้นะครับ จะให้ลูกค้าดูความแรงของน้ำนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ระบบดูดนะครับ ดูดจากถังขึ้นมานะครับ มาเข้าเครื่องแล้วก็ปล่อยออกไปหาท่อนะครับ หาท่อด้านบน ผมต่อขึ้นประมาณตึก 2 ชั้นนะครับ ตัวนี้ จะมีทั้งหมด 3 ก๊อก ตัวนี้เป็นก๊อกแรกนะครับ เป็นก๊อกแรกอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้เสียบกับปลั๊กไฟบ้านกันก่อนนะครับ ดูนะครับ เสียบไว้แล้วนะครับ ตัวนี้คือถ้าเราปิดน้ำเครื่องก็จะดับอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเปิดน้ำ นี่นะครับ ดูความแรงของเครื่องนะครับ ดูความแรงเลยนะครับ นี่คือความแรงของน้ำนะครับ ถ้าเราปิดก๊อกไว้นะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ ถ้าเราเปิดนะครับ เครื่องก็จะทำงาน นี่คือปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะต่อขึ้นด้านบนให้ลูกค้าดูนะครับ นะครับ เปิดให้ดูด้านบนแล้วครับ ดูนะครับต่อจากตัวเครื่องขึ้นมา ดูนะครับตัวเครื่องขึ้นมาประมาณตึก2ชั้นเลยนะครับ ลูกค้าเห็นน้ำไหมครับเห็นน้ำไหมครับที่ยิงออกมานะครับ ตัวนี้หนึ่งก๊อกนะครับ นี่คือความแรงของน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับอีก1ก๊อกนะครับ เราจะเปิด2ก๊อกพร้อมกันนะครับ ดูน้ำไหลตกลงมานะครับ นี่นะครับความแรงขนาดนี้เลย ดูนะครับความแรงของน้ำนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้น้ำหมดแล้วครับ น้ำหมดถังแล้วนะครับ ดูดจนน้ำหมดถังนะครับ ถ้าเราปิดเครื่องปิดน้ำไว้นะครับ ถ้าน้ำยังมีเต็มก็คือจะดับไปเลยนะครับ เครื่องก็จะดับไปเลย ชุดนี้นะครับในราคา 1,290 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็แจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ